วิธีการจัดแต่ง ตะกร้าสำหรับทำเป็นเครื่องสังฆทานถวาย ให้กับพระสงฆ์แม่นะคะ วิธีการทำนะคะก็ไม่ได้ยากมากมายเท่าที่เราเห็นก็คือเขาจะต้องใส่ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นตะกร้านะคะเป็นตะกร้าข้างในนะคะส่วนประกอบที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือธูปอย่างดีนะคะเป็นของยี่ห้อหอมละมุนนะคะเป็นของยี่ห้อหอมละมุนและก็จะมีเทียนนะคะเทียนตัวนี้ก็จะเป็นเทียนที่เราปรารถนาจะถวายไว้กับ การใช้งานจริงนะคะเทียนตัวนี้จะเป็นเทียนที่ไม่มีน้ำตาเทียนนะคะเพื่อนๆค่ะและอันนี้นะคะก็จะมีของใช้ของพระนั่นก็คือแก้วนะคะแก้วพร้อมกับจานรองนะคะเป็นแก้วกาแฟอย่างดีนะคะ เนี่ยค่ะงานก็จะเป็นงานสวยงานอย่างดีนะคะ และข้างในนะคะขออนุญาตนิดนึงข้างในที่เรามองเห็นนะคะข้างในที่มองเห็นก็จะมีน้ำผลไม้ทิโก้นะคะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ อะไรนะน้ำยาล้างจานนะคะแล้วก็ยาสีฟันเนาะแล้วก็นมข้นนะคะนมข้นนมสดแล้วก็น้ำผลไม้ของดอยคำนะคะอันนี้คือส่วนประกอบที่อยู่ข้างในในตะกร้าที่เราตั้งใจจะไปทำบุญนะคะ อันนี้คือแก้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะจะเป็นแก้วพร้อมกับจานรองก็จะอยู่ข้างในนะคะพวกเรามองเห็นอยู่เนาะเนี่ยค่ะคือสิ่งใดก็ตามที่เราอยากจะถวายไปให้กับทางพระท่านได้ใช้งานจริงๆอ่ะนะคะเราก็สามารถจัดเข้าไปใส่ในสังฆทานในภาชนะที่เราต้องการได้เลย อันนี้นะคะ เป็นฝีมือการทำงานของลูกสาวนะคะที่เขาใช้นะคะอันนี้คือเขาเรียกว่า เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ห้อยตุ้งติ้งก็จะเอาติดรอบเลยนะคะรอบเพื่อจะได้ประดับให้สวยงามก่อให้เกิดทั้งความสวยงามแล้วก็เมื่อเรามองเห็นสิ่งที่สวยงามในการที่เราตั้งใจไปถวายเนี่ยก็จะทำให้เรามีรู้สึกมีความอิ่มใจอิ่มบุญนะคะเพราะการเห็นสิ่งสวยงามการตั้งใจถวายสิ่งดีๆในการที่เราตั้งใจทำ ก็จะส่งผลในเรื่องของจิตใจทำให้เรารู้สึกอิ่มใจในการที่เราได้ทำบุญด้วยของสวยของงาม ทำให้เราได้อานิสงส์ผลบุญในสิ่งที่เราได้กระทำเกิดขึ้นและอันนี้นะคะเราก็จะเอามาประกอบนะคะนั่นก็คือดอกไม้นะคะดอกไม้ตัวนี้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ นะคะถึงแม้ว่าดอกไม้ประดิษฐ์ตรงนี้ที่เราเอาใส่ไปนะคะ มันจะขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้ประดิษฐ์แต่เชื่อไหมคะว่าเมื่อพระท่านได้รับไปนะคะหลังจากที่ท่านดึงออกจาก ตะกร้าสังฆทานนี้แล้วนะคะท่านก็ยังสามารถเอาไปประดับค่ะเอาไปประดับบนโต๊ะหมู่หรือว่า ในแจกันที่ท่านมีจุดประสงค์ในการที่จะเอาวางไว้หน้าหิ้งพระอย่างเงี้ยนะคะก็ได้อานิสงส์บุญตรงนี้เหมือนกันนั่นก็คือการได้ถวายของสวยงามที่เรียกว่าดอกไม้นะคะอันนี้คือเป็นวิธีการจัดการโดยเบื้องต้นนะคะสิ่งที่เราใช้นะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะมีอย่างนี้นะอันนี้คือลูกไม้นะคะลูกไม้ที่เราตัดออกมานะคะแล้วเราก็จะใช้ กาวร้อนนะคะกาวร้อนเพื่อที่จะยิงออกไปแล้วก็ยิงไปแล้วก็ใช้นะคะ ลูกไม้ที่เราตัดไว้แบบนี้นะคะลูกไม้ที่เราตัดไว้แบบนี้นะคะเป็นตัวติดไปเป็นตัวติดทาบลงไปแบบนี้ค่ะรอบเขาเลยนะคะรอบเขา สำหรับเรื่องของตัวนี้นะคะที่อยู่ด้านข้างของ ตะกร้านะคะตะกร้าอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ในรูปแบบของเป็นม้วนนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นลูกไม้ที่เป็นม้วนเราก็จะเอามาตกแต่งตะกร้าทำให้สวยงามทำให้ดูมีคุณค่าทรงคุณค่า ทั้งเรานะคะเราเป็นคนทำเราเป็นคนเห็นเราก็ได้อานิสงส์บุญอันดับแรกเลยนั่นก็คือเป็นเพราะว่าเราตั้งใจทำนะคะสิ่งใดก็ตามที่เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดสวยที่สุดงดงามที่สุดอานิสงส์บุญเกิดอยู่ที่เราแล้วค่ะนะคะและสำหรับใครที่อยากจะเอาไปจัดหรือว่าเอาไปทำเพื่อเป็นการค้าหรือว่าทำเป็นสัมมาอาชีพก็สามารถทำได้เลยนะคะอันนี้ไปต่อยอดเป็นการทำอาชีพร้านสังฆภัณฑ์ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเจรก็คือเอาเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอมาให้พวกเราทุกคนได้รับรู้และชมไปด้วยกันนะคะสำหรับตะกร้าสังฆทานที่มีความสวยงามแบบนี้นะคะ ยังไม่แล้วเสร็จใช่ไหมกำลังใส่นะคะนี่ก็จะใส่ดอกโบลงไปอีกด้วยนะคะเนี่ยค่ะมันคือความสุขใจมันคือความอิ่มใจในการที่เราทำสิ่งที่ดีที่สุด ทำของสวยงามออกมาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าอานิสงส์บุญทั้งหมดเนี่ยนะคะอยู่ที่ความปรารถนาอยากจะให้สิ่งที่ดีที่สุดล้ำค่าที่สุดในการถวายบุญทุกๆครั้งอันนี้พวกเราสามารถเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจได้เลยนะคะใครที่เป็นร้านสังฆภัณฑ์สามารถจัดทำได้แบบนี้นะคะ อันนี้ นะคะอันนี้เราจะมาบอกวิธีการ ทำดอกไม้ที่ใช้สำหรับประกอบข้างสังฆทานที่เป็นตะกร้าและกระเช้านะคะ นี่เป็นดอก คาร์เนชั่นนะคะเป็นดอกคาร์เนชั่น แล้วก็มีประกอบไปด้วยนะคะดอกไม้ประดิษฐ์และโบนะคะที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตัวนี้2อันเราจะมัดประกบกันไว้แบบนี้นะคะเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดด้านข้างของตะกร้าที่เราจะกำลังจะทำให้ท่านดูนะคะ รูปแบบนะคะรูปแบบของการทำนะคะรูปแบบของการทำตะกร้า สำหรับทำเป็นสังฆทานแบบสวยหรูนะคะ อันนี้คือหุ่นของตะกร้าที่มีอยู่นะคะและเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม้ที่เราติดไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็จะมา ทำให้ดูว่าเอาวิธีการติดลูกไม้เนี่ยก็คือทำแบบนี้นะคะใช้กาวร้อนเป็นตัวทาบนะคะเป็นตัวติดนะคะลูกไม้ที่จะติดรอบตัวของตะกร้าสังฆทานนะคะ เนี่ยค่ะก็คือทำไว้ให้ดูเป็นรูปแบบนี้นะคะอันนี้เรามาต่อ EP แรกก็คือตัวตะกร้าสี่เหลี่ยม นะคะอันนี้เป็นวิธีการทำเนาะ ส่วนสินค้าข้างในนะคะใครปรารถนาอยากจะใช้อะไรนะคะในการที่จะใส่เข้าไปในตะกร้าเพื่อเป็นของถวายพระก็สามารถจัดลงไปได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะในของสินค้าต่างๆที่ใส่เข้าไปในตะกร้านะคะเป็นเครื่องถวาย แล้วสำหรับในส่วนของขอบมันนี้นะคะขอบตัวนี้เราก็ติดแล้วนะคะเรียบร้อยติดลูกไม้เข้าไปให้เรียบร้อยแล้วและอันนี้ที่เราทำกันอยู่นี่ก็คือใช้กาวร้อนนะคะเป็นตัวติดลูกไม้ที่เรากำลังมองเห็นอยู่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ดอกไม้ที่เรามัดไว้เมื่อกี้นะคะเราก็จะเอามาติดประกอบด้านข้างของ ตะกร้าสังฆทานนะคะ เพื่อให้ดูหรูให้ดูสวยดูงามดูดีมากกว่าเดิมนะคะจากเดิมที่ล้นๆพอเราประดับดอกไม้เข้าไปปุ๊บนะคะก็ดูดีดูสวยขึ้นมาอย่างฉับพลันทันใจเลยนะคะ เนี่ยค่ะมันเป็นอะไรที่ เราคนทำเราก็มีความสุขกับการได้ทำเนาะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราคิดว่าเราไปทำบุญนะคะอานิสงส์ผลบุญในการที่เรามีความตั้งใจในการที่จะทำของสวยๆงามๆในการถวายนะคะก็ยิ่งจะส่งผลให้ตัวเราเองนะคะมีความสุขมีความรู้สึกเบิกบาน มีจิตใจที่ดีว่าอย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะอันไหนที่มันเป็นส่วนที่เกินเราก็จะใช้นะคะกรรไกรตัดลวดนะคะตัดออกไปนะคะ เพื่อให้ดู สวยดูแมทกับ ของที่เราใช้อยู่ เนี่ยค่ะหน้าตาความสวยหรูก็ออกมาแล้วเรียบร้อยหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆคะ อันนี้เรามาต่อจากตะกร้าของตะกร้าสี่เหลี่ยม ที่เราแนะนำไปตั้งแต่เบื้องต้นก็คืออันแรกที่เราจัดเสร็จนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาความสวยหรูความงดงามก็จะมาแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะถ้าใครที่มีความปรารถนาอยากจะทำบุญด้วยของสวยงามแบบนี้นะคะ สามารถสั่งมาได้ที่เราคือร้านวิมุตติสังฆภัณฑ์นะคะถนนราชวงศ์ตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และถ้าเกิดใครที่คิดอยากจะเอาไปทำเป็นสัมมาอาชีพสามารถทำไปได้เลยนะคะไม่ได้ห่วงวิชานะคะอยากให้ทุกคนได้มีสัมมาอาชีพที่เกี่ยวกับงานบุญด้วยกันทั้งหมดนะคะขอบพระคุณมากมายค่ะ